คำแรกแหกหมานครับผม ยำมาม่ารวมพี่น้องครับ แซ่บๆ ไปนำกันเลยพี่น้องครับผม สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ มาครับผม มาแซ่บๆ เหมือนกันครับ มื้อนี้ครับ ได้เมนูยำมาม่าครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องนะ ขอโทษขออภัยนำนะครับ มาพี่น้องครับ คำแรกแหกหมานครับผม ยำมาม่ารวมพี่น้องครับ แซ่บๆ ไปนำกันเลยพี่น้องครับผม มีสะตอนะครับ มากิน มาคู่กับยำพอพี่น้อง สะตอ เส้นแบบเหนียวๆ เลยครับผมนะ ขออนุญาตใส่มือแล้วกันพี่น้อง โอ้ย ใส่กุ้งพร้อมพี่น้อง โอ้ ยำมาม่ารวมไปนะ โอ้ รสชาติแบบเข้มข้น น้ำยำแบบแซ่บมากๆ เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ คอยเข้ามาสนับสนุนนะครับ คอยกดไลค์ คอมเมนต์ ทักทาย รับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลเสมอมานะครับผมนะครับ จะใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคนคือเก่านะครับ ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถัดๆ ไปของขุนวาลนำนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ คอมเมนต์ ถูกใจก็กดแชร์เพื่อเติมกำลังใจนะครับ ให้ช่องของขุนวาลนะครับ สร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถัดๆ ไปนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลพาแซ่บขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องนะครับ สู่ทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ มั่นๆ กันสู่ทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ขุนวาลขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้เท่านี้นะครับผม พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ